ยี่สิบไปสักสามครั้งนะท่านผู้ชม เอ้าเฮ้ยเพชรออก เฮ้ย สุ่มยี่สิบได้เพชร
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วท่านผู้ชม ว้าวมากครับ ดูก่อนสุ่มกิจกรรมนี้บอกเลยว่านี่อ๋อไม่ใช่อันนี้ นี่ครับกิจกรรมพี่จ๋อนะครับ ก็คือวิธีเข้าเข้าตรงปฏิทินนะครับ แล้วเข้าอันแรกนะครับ ฟันเฟืองพี่จ๋อนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เป็นไงท่านผู้ชมคือแบบรางวัลใหญ่เยอะมากครับ มีทั้งชุดพี่จ๋อนะแต่ผมไม่อยากได้ไอวอครับท่านผู้ชมไอวอเขียว ที่สำคัญเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเม็ดครับ แล้วก็นี่ ท่าเต้นรถโยกครับท่านผู้ชมคือแบบรวมของแรเลยกิจกรรมนี้นะครับ คือ ผมว่าน่าจะคุ้มนะครับ คือว่ายังไงก็ต้องลองนะครับท่านผู้ชมแบบว่าขอแคปหน้าจอไว้หน่อยอึ๊บนี่ครับ ผมเอาไว้ทำคลิปนะครับแป๊บนึงนะครับรายละเอียดกิจกรรมนะที่ผมอ่านให้ฟังนะครับ แถวอยู่บ้านก็โดนไก่ครับ อยู่นี่ก็โดนมอไซค์วิ่งครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่สี่กันยานะครับ ถึงวันที่สิบกันยานะครับหมุนหาของรางวัลแบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับหนึ่งครั้งสิบครั้งและแบบพิเศษหนึ่งครั้งนะครับการหมุนแบบพิเศษจะเพิ่มอัตราการออกรางวัลใหญ่นะครับเมื่อหมุนครบตามจำนวนที่กำหนดสามารถรับของรางวัลพิเศษได้นะครับหากพบปัญหาติดต่อ Garena Free Fire นะครับ ก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือจะมีเนี่ยตรงการหมุนอยู่สามอันนะครับมีหมุนหนึ่งครั้งนะธรรมดาหมุนสิบครั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะก็คือจะประหยัดไปยี่สิบเพชรหมุนแบบพิเศษครั้งเดียวห้าสิบเพชรเลยนะครับก็คือว่าเขาจะให้เราเลือกว่าจะหมุนแบบไหนนะครับหรือแบบว่าผมก็อยากผมก็จะมาลองให้ดูแล้วว่าหมุนแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับท่านผู้ชมก็เริ่มต้นขอจัดไปที่สิบก่อนครับผมมั่นใจเลขสิบครับสิบครั้งยังไงครับ จังหวะนี้โอ้โหเกลือออกมาอันแรกขอเพชรได้ไหม เกลือสองรอบเฮ้ย โอ้โหได้ปืน เฮ้ย เกลืออีกแล้ว เฮ้ย เกลือเฮ้ยท่านผู้ชมมันล็อกวะเนี่ยคือเป็นอย่างอื่นก็ได้โอ้ดูดูมันลงอันนี้เดียวคือเกลือมีสองอันมันลงอันเดียวโอ้โหลงอีกอันหนึ่งโอ้โหเยี่ยม ขอบคุณ ดู เฮ้ย โอ้ เหมือนสิบครั้งจะไม่ work นะครับท่านผู้ชมดูดิ สิบครั้ง run แต่เกลือครับท่านผู้ชมได้กล่องปืนอันเดียวโอ้โหดูดิ โคตรไม่คุ้มครับท่านผู้ชม คือแบบ อะไรกันนี่ ไหนหมุนหนึ่งครั้งนี้ครับท่านผู้ชม เออเกลือก็ออกครับท่านผู้ชมเอาครับสิบครั้งหนึ่งครั้งหลังจากนั้นห้าสิบครั้งไหนดูดิมันจะมีความต่างไหมท่านผู้ชมนี่โอ้โหเรื่องแสงมาอย่างนี้ล็อกโอ้โหได้กล่องปืน หมุนห้าสิบอีกรอบสิครับท่านผู้ชม มาพิเศษ เออไม่ใช่แล้วครับผมว่า จัดสิบครั้งไปครับ ผมว่ายังไงไอวอลก็ต้องออกครับผู้ชมไอ้ปืนโอ้หนึ่งกล่องครับอย่างน้อยยี่สิบเพชรได้หนึ่งกล่องก็โอเคครับอืมเกลืออีกละขออย่างอื่นที่ไม่ใช่เกลือได้ไหม อ๋อปืนครับปืน ขอไอวอล โอ้โหขอเพชร เพชรเพชรโอ้โหเกลืออีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห ผมว่ากิจกรรมนี้โคตรไม่คุ้มแล้วนะ ดูดิ เฮ้ย <laughs> มันออกอยู่แค่สองเกลือเนี่ยคืออันอื่นมันไม่ค่อยออกเลยอันแบบเพชรมันก็ไม่ออกอ่ะ ดูดิ คือปืนแทบไม่ออกมันออกเกลืออย่างเดียวเลยคือท่านผู้ชมแบบ ไหนสุ่มยี่สิบไปดิ จัดยี่สิบไปสักสามครั้งเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอ้าเฮ้ยเพชรออกเฮ้ย สุ่มยี่สิบได้เพชร เฮ้ย ไหนเอาอีกรอบสิท่านผู้ชม เฮ้ยเมื่อกี้สุ่มได้เพชร เฮ้ยไหนลองใหม่ดิ เฮ้ยเขาหลอกเราหรือเปล่าไหนลองอีกที เฮ้ยเมื่อกี้ยี่สิบได้เพชรเฉยโอ้โหเกลือออกครับ ไหนครับพอห้าสิบดิเพชรต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย โอ้เกลือ ร้อยแปดสิบไปครับจังหวะนี้เพชรออกรอบเดียวเองอ่ะโอ้โหท่านผู้ชม เกลือ เฮ้ยเพชรเถอะเพชรเถอะขอเถอะโอ้ยได้ปืนเพชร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  อือหือล็อก ล็อกอีกแล้วเพชรเพชรเพชร เพชรเถอะ เพชรจงออกโอ้ยเพชรโอ้ยได้เก้าสิบเก้าเม็ดคืนครับท่านผู้ชมได้คืนมาร้อยได้คืนมาร้อยหนึ่ง เฮ้ยได้คุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้คืนมาครึ่งนึงละอือหือเพชรอีกรอบนึงอีกรอบนึงขออีกรอบขออีกรอบ ขอเพชรอีกรอบ ขอเพชรอีก โอ้โห เพชรเพชร โอ้โห มันอยู่แต่ของเกลืออย่างน้อยยังได้เพชรท่านผู้ชมโอ้โหได้เพชรมาอีกรอบนึง เฮ้ยได้เก้าสิบเก้าเพชรมาครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่พอจะสุ่มสิบครั้งนะครับจังหวะนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมหมุนไปกี่ครั้งนะเนี่ย หมุนยี่สิบดูครับ เผื่อเพชรจะออกอีก โอ้โหเกลือครับมา บุฟเฟ่ไม่อยากใช้อยากได้เพชร โอ้ ห้าสิบไปสองครั้งไป เกลือก็เกลือมา โอ้ มาให้มันรู้ไปว่าห้าสิบมันจะออกเกลือตลอด โอ้โหมันเกลือตลอดจริงครับอย่าสุ่มห้าสิบนะครับท่านผู้ชมคือแบบ คือแบบนี้พอเราหมุนได้ตามจำนวนเราก็รับของนี้นะครับคือแบบว่า บอกเลยว่าห้าสิบไม่แนะนำให้สุ่มครับยี่สิบพอได้ครับแล้วก็ ร้อยแปดสิบนี่ก็ ก็พอได้นี่คือของรางวัลที่เราสุ่มไปครับเนี่ยที่เราได้มานะครับก็จะมีนี่ครับ มีเพชรมาด้วยนะครับมีเพชรมานี่เห็นปะมีเพชรมาสองครั้งนะครับเจ็ดร้อยเพชรครับคุ้มไหมเนี่ย อ้าว ของรางวัลที่ได้ก่อนหน้าไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม แต่ช่างมันเถอะโอ้โหแต่ว่าโอ้โหเกลือเยอะเกินครับกิจกรรมนี้ก็ เจ็ดร้อยกว่าเพชรครับคือแบบว่า โอ้แทบสุด เข่าแทบสุด คือแบบว่า มันแบบว่ามันออกยากเกินอะคือมันออกเกลือแบบเยอะเกินครับท่านผู้ชมดูดิ อ๋อนี่ตั๋วนี่โอ้โห ห้าสิบสามวันครับคือแบบผมไม่เล่นอ่ะปกติผมเล่นแค่สองอย่างนี้นะครับคือแบบว่าแล้วตาล่าสังหารสี่สิบสองวัน โอ้โหแบบสุดยอดจริงๆครับกิจกรรมนี้คือแบบว่า คือแบบ อย่าสุ่มห้าสิบนะไอ้ที่บอกว่าเอ้ยได้รางวัลพิเศษนะห้าสิบแล้วไม่ไม่จริงครับเฮ้ยนี่ damage ลดความเร็ว reload เพิ่ม damage หนึ่งเพิ่ม ลดความเร็วในการ reload บวกแม่นยำหนึ่ง ก็น่าสนนะเพราะผมมี skin แค่บวกความแม่นยำนะอันนี้คือ damage หนึ่ง ลดความเร็วในการ reload เหมือนกันบวกแม่นยำสอง เฮ้ยไหนลองครับจังหวะนี้ อย่างนี้ลองอันนี้ก่อนอันนี้มีกล่องเดียวฟาร์มาสอยากได้พี่เก้าศูนย์โอ้ระยะเองเหรอ damage หนึ่งระยะอืม เหมือนไม่ค่อยมีอะไรน่าคุ้มเท่าไหร่เลยกล่องนี้ ความทรงจำครับเปิดปะ อือหือ ได้ทำไมผมได้ความทรงจำมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ได้ใบสุ่มความทรงจำมาเยอะมากครับ จำไม่ได้ว่าได้มาจากอะไร ส่วนใหญ่มีแต่ความจำจำตัวละครแบบว่าที่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ที่ใช้จริงๆไม่มี เอ้ย สุ่มไม่ออกครับท่านผู้ชมแบบโอ้โห นึกว่าจะได้ของดี มาครับทีนี้ก็เหลือปืนเราละ เปิดไปก่อนครับสองกล่องเลยค่อยเปิดห้ากล่องทีเดียวโอ้โหได้นี่มา ดีครับได้มีใช้ อือหือยี่สิบสี่ชั่วโมงเดียวเลยเหรอถาวรออก อือหือถาวรไม่ออกครับออกสามวันแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอือหือ เกิน คือเป็นกิจกรรมที่แบบว่า ไม่รู้เลยถ้าถามคนอื่นว่าคุ้มไหมแต่สำหรับผมนะถามใจผมนะ ผมว่าถ้าเกิดใครไม่มีไอวอลเขียวหรือว่า เอออยากได้ของอะก็ลองดูก็ได้มันก็เหมือนจะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะแต่อย่าสุ่มห้าสิบแล้วกันนะครับถ้าใครสุ่มห้าสิบมันจะไม่คุ้มนะครับแบบผมนะผมไปสุ่มห้าสิบนะครับไม่คุ้มเลยครับคือแบบว่าสุ่มห้าสิบไปสามรอบคือมันออกแต่ของเกลือมันบอกเพิ่มโอกาสในการสุ่มได้ของดีแต่คือ มันออกแต่เกลือไม่ออกของดีอ่ะ ผมก็เลยว่าอืเกินไปอันนี้อะไรเนี่ยลดความเร็วในการ reload เพิ่มความแม่นยำอันนี้ก็ลดความเร็วในการ reload เพิ่มแม่นยำหนึ่งใช้อันนี้แล้วกันครับ คือแบบเกลือมากครับผมแบบอุตส่าห์สาขาสองมาสุ่มนะครับท่านผู้ชมแบบ เจ็ดร้อยเพชร เจ็ดร้อยเพชรของผม ทำไมทำไมถึงทำงี้ส่วนสาขาสองก็ไม่ต้องห่วงนะครับแคน แต้มทัวร์นาเมนต์เต็มแล้วนะครับเพราะว่านี่ครับ สองพัน กว่าเพราะว่าอันนี้สาขาตัวหลักนะครับทำไปแค่ร้อยสิบสองนะแต่ไม่ต้องห่วงนะตัวไก่ผมทำไปเยอะครับ เพราะสาขานี้มันทิ้งตัวไก่ไว้ตัวนี้ก็จัดไปแล้วนะครับหกร้อยนะครับตัวนี้หกร้อยแล้วก็ ตัวไหนตัวไก่ผม ตัวไก่ผมจัดไปตัวละหกร้อยตัวนี้อีกหกร้อยนะครับ จัดไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อีกหกร้อยครับคือ เต็มตั้งแต่เช้าครับคือท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าเต็มเร็วมากอันนี้อะไรเนี่ยไม่เล่นสี่วัน เชิญออกครับท่านผู้ชมใครอยากเข้า clan นะครับสาขาสองนะครับ add ได้นะครับ add clan มานะครับกด clan คือไม่ on วันศุกร์บินแล้วก็วันศุกร์นะครับถ้าแต้มทัวร์นาเมนต์ clan ตรงเนี้ยไม่ถึงพันแปดห้ามเล่นฟรีตายนะแต่ส่วนใหญ่คือ เดี๋ยวแฟนผมก็ทำจนถึงพันแปดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้าแล้วนะครับคือส่วนใหญ่สาขาสองแทบจะไม่ทำอะไรครับคือแต่ก็พยายามอย่าเล่นฟรีตายแต่เช้านะครับไม่งั้นอาจจะบินได้แล้วก็พยายามอย่าเชิญหัวแคนเล่นนะครับถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์ ถ้าจะเล่นด้วยกันต้องเล่นใน stream เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ยผมจะไม่เล่นนอกรอบนะผมเล่นนอกรอบแค่วันอาทิตย์เท่านั้น ไอ ดี แคนก็ตามนี้ครับหก หก ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หกนะครับใครดูจบคลิปมาถึงตอนนี้ก็มีโอกาสได้เข้า clan นะครับ add clan มาที่ผมรับนะครับท่านผู้ชมก็สาขาสองได้บัตรสร้างห้องตลอดนะครับเกียรติยศ clan อาจจะไม่เยอะนะครับถ้าอยากให้เกียรติยศ clan เยอะ ช่วยกันทำครับพยายามช่วยกันทำหน่อยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเกียรติยศ clan มันมีผลอะไรนะครับ อภิสิทธิ์อ๋อนี่ไงที่อยากได้เกียรติยศ clan กันเพราะว่า ได้ อี พี บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เหรอไม่เกี่ยวว่ามันเป็นอยู่แล้วนี่เพราะสมาชิกเต็มเนี่ย ถึงขีดจำกัดห้าสิบคนนะ clan นี้รับได้สี่สิบคนนะตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคนรับได้สิบเก้าตำแหน่งนะครับถ้าใครอยากเข้า clan นี้ก็สามารถเข้าได้นะครับ ก็กิจกรรมใหม่ก็สุ่มกันให้ดูนะครับพอสุ่มเสร็จใช่ครับของรางวัลก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเลยนะครับก็อย่างที่เห็นว่า เจ็ดร้อยเพชร ไม่ได้เลยปืนถาวรก็เอ้ยได้ตั๋วมานี่หว่าลืมไปเดี๋ยวผมไปสุ่มตั๋วนะครับท่านผู้ชม ไหนๆเราก็ได้มาแล้ว ส่วนคาเปล่าผมสุ่มไปแล้วผมได้ไปแล้วนะครับคือผมก็เลยไม่สุ่มอย่างเงี้ย ชุดออกมามา อืมชุดไม่ออกครับ ออกมา ไม่ออก <laughs> มาสุ่มตู้โกยังเกลือเลยครับท่านผู้ชมแบบเกิน ส่วนนี้นะผมก็ไม่อยากได้ชุดนะมีหินตั้งเจ็ดก้อนแต่สุ่มมาเผื่อผมจะโชคดีได้พิมพ์เขียวนะครับ ออกมาเนี่ยพิมพ์เขียว อ๋อไม่ออกนะครับไม่เป็นไร ไม่อยากได้อยู่แล้วครับ อืส่วนตัวนี้ไม่สุ่มเนื้ออืม ก็เอาว่าคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะก็มารีวิวกิจกรรมให้ดูกันนะครับว่ามันคุ้มไหมก็อย่างที่บอกว่าถ้าอยากคุ้มนะสุ่มยี่สิบกับร้อยแปดสิบนะครับห้าสิบไม่คุ้มครับอย่าสุ่มเด็ดขาดแล้วเกิดใครสุ่มได้รางวัลดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยนะครับแบบมาอวดกันหน่อยว่าเอ้ยคุณได้รางวัลอะไรนะครับแล้วก็ ปกติผมเล่นกับลูกเล่นกับสมาชิกนะครับเล่นกับคนอื่นคนดูนะใน stream นี้คือออกเข้านี่คือไปทำไปปั๊มแต้ม clan มาเห็นครับไปปั๊มทัวร์นาเมนต์ clan นะไม่ต้องตกใจให้ออกเข้าเนี่ย คือไปนั่งปั๊มทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็คือจะเล่นกับคนดูใน stream นะถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมนะฝากติดตามเพจ pjtpe หน่อยนะครับตอนนี้ Diamond สองแล้ว สองพันแปดร้อย นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นแดงกันนะครับ ก็ติดตามเพจด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยบ๊ายบายไปละ